สวัสดีค่ะ วันนี้ลินจะพามาดู ต้น cherry blossom อีกแล้วนะคะกำลังแบบว่าออกดอกบานเลยนะคะ คือลินจะพาวิลเลียมมาเดินเล่นที่สวนอีกหนึ่งสวนที่แมนเชสเตอร์นะคะ แล้วลินมาเจอดอกไม้ สวยมาก ลินให้ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวลินจะให้ดูเต็มๆเลยนะคะหนึ่งต้นแบบว่าบานสะพรั่งมากเลยนะคะ เฮ้ย นี่ค่ะ สวยมาก ให้ดู อันนี้คือต้นเดียวนะคะ แบบว่าต้นใหญ่มาก มันจะมีอยู่ที่ฮิสตันพาร์คนะคะ ที่แบบว่าเป็นเรียงแถวเลยนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มแบบบานหน่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าพวกลินไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าอยู่ ส่วนนี้จะอยู่ใกล้มากกว่า เฮ้ย ลินจะให้ดูต้นดอก เชอร์รี่นะคะกำลังบานสะพรั่งเลยนะคะ อันนี้คือลินนั่งอยู่ไกลๆนะคะ คือแบบว่า สวยงามมาก คือต้นใหญ่นะคะ ตอนนี้คือแบบว่ามีฝนตกปรอยๆนะคะ แบบว่า อากาศแบบอึมครึมอึมครึมนิดนึงนะคะ แดดยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเลยแหละ ประมาณนี้ มันก็เลยแบบว่าแสงก็เลยไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังสวยนะคะ สวยมาก สาวกดอกไม้นะคะ ต้องมาดูคลิปนี้นะคะ คือสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวลินจะถ่ายวิดีโอให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือแบบว่าอยากถ่ายรูปตัวเองเข้าไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสวยมาก ดูสิ สวยมากเลยค่ะ ให้ฟังเสียงนกร้องแล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะ แอบมีเสียงลินแจมไปนิดนึงนะคะ ช่วงนี้แบบว่าไปไหนๆแบบว่า ดอกไม้ที่อังกฤษนะคะกำลังแบบว่าทยอยบานนะคะ ของลินอยู่อังกฤษทางตอนเหนือนะคะ ก็คือแมนเชสเตอร์นะคะ อากาศทางตอนเหนือกับทางตอนใต้จะไม่เหมือนกันนะคะ สวยมากอ่ะ โอ้ แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ